แล้วมาเบิ่งรถครับผม เนี่ยมันหัวได้บ่ทันได้พอเครื่องคอกครับผม แววแววแววครับผม ติดครับผมล้อรถไถมาดึงครับผม นะครับดินเหนียวครับผม ขนาดเอารถไถมายามทาง ที่ว่า ลงไปคลิปก่อนครับผมเอารถไถ มายามทางไปครับผม ถอยมาได้ครับผมแต่ เอามันขึ้นแล้ว ดิ้นน้อยเดียวเครื่องล้อแล้วครับ ครับ ติดไอ้ เฟืองท้ายไปเลยครับผม รถไถไปถึงขั้นฝุ่นอยู่ครับผม ข้ามหนากับตูครับผม เบิ่งติดตามกันต่อไปครับผม ขึ้นได้บ่ได้ ครับรถเคลื่อนโตแล้วครับผม พูนหลังเตาแล้วครับผมอีกข้างหน้าน้อยนึงครับผม แต่ก็ว่าถือว่าเต็มดีครับ
พี่ก็คือบ้านเขาโอ้โห เสีย
ครับเกียร์สองหน่วยครับทีนะครับซ่า พอดีก็ได้ครับผม
แล้วก็เขาก็เหลือหลายบ่เหลือหมู
ครับอยู่ตัวแล้วครับผม
เหลือหลายบ่ยังหมูมากิน
กำลังเก็บใส่ครับผม
แต่ว่าเขายังเหลือแมงอีกสองถุง คือแมงละสี่ถุงแต่
ติดตามกันต่อไปครับผม
ซื้อมาสอง
ครับเรียบร้อยแล้วครับผมสวดมูกกุกครับผม
เหลือ
เหลือล้นเลยครับผมนี่ครับ เหลือได้ให้ซี่กองครับผม ตามจริงได้หลายกว่านี้ครับมันเอาเสียบบ่ได้ทางบ่ดี ขอแค่นี้กันเหลือแล้วครับผม อ้าว <laughs> อย่าดอดสิ รถ คันใหญ่เขากับไปจอดแล้วครับผมได้หลายที่กันครับผม2 ตันครับผม ครับท้ายกับเต็มครับผมย้อนแสงเนี่ยช่วย พายางอ้อมรถเลยครับผม ครับ จากตากฟ้ากับมาได้มาเที่ยวนึง นี่มา ท่าหลวงครับผม นี่แหละครับเที่ยวแรกที่เต็มครับผม นอกกันติดฝน สภาพอากาศบอมน้อยครับผม ครับแต่มาเบื้องตอนรถออกให้ครับผม นี่ครับเบื้องจากระยะไกลครับผม ปูนหลังเตาครับผมกำลังงามครับผม หาตันกว่าได้อยู่ครับ ถ้าเสียบคอกนี่เข้าไปกับ6 ตันกว่าครับผมอันนี้พ่อนี่ แค่ที่พ่อครับผม ดินกับเหนียว ตอนทางออกครับยากอันนี้ พ่อไปได้ครับผม ครับออกจากให้แล้วครับผม กำลังเคลื่อนตัวครับผม ลุ้นกันครับผมว่าสิรอดบ่รอดครับผมทางนี้ก็พอไปได้อยู่ครับ แต่หม่องทางที่ว่าลมๆนี่ บ่ทันได้ฮอดครับผม ระยะทางยังอีกไกลครับผม นะครับข้อดีของไอ้ใส่เกียร์2หน่วยครับผม ใส่สโลว์มัน รอบมันสิไวกว่านี้จักหน่อยนึงครับผมเราถ้าเกียง แรงบ่ถึงก็ คัดไอ้แค้นได้ครับผม อันนี้คือว่า ใส่สอง ลูกหน้าสองลูกหลังสองครับผม ถ้าใส่หนึ่งหนึ่งเองซ่าคันเต้าแล้วครับ ครับเดี๋ยวพายางไปเบิ่งหม่องรวมๆครับผม นะครับถือว่าทางรวมๆครับผม ที่รถไถได้ ใส่ผานกวาดเอาครับผม ไถกบครับผม แต่ ไอ้รถแก่ไอ้ต้นมันไป สองเที่ยวสองคันครับผม กระทางกระสีเป็นสภาพนี้ครับเบิ่ง ไปได้บ่ได้ครับผม อยู่หรือบ่อยู่ครับผมแต่ผม เชียร์ไปก่อนเนาะครับ น่าจะ ไปได้ครับผม ทีมงานหลายคันครับผมแต่ก็ขอทายเป็นคันๆกันนะครับเพราะว่า รถมันออกบ่พร้อมกันครับผม บางคันกับท่านเต็มครับตอนนี้ก็3คนครับผม ผมกับน้องซ้ายแล้วก็น้องสะใภ้อีกคนนึงครับผม ทีมงานเขาก็ คันละคู่ครับ งวดหน้าค่อยจะเอารถเจ้าของมาใส่ครับผม กะว่า3คน2เที่ยวครับ อากาศเริ่มสิได้แล้วครับโอ้ จะรอดบ่ นิ่มๆครับผมแรงๆครับผม อันนี้ใส่12ครับผม ถ้า11สิซ่าก็นี่ครับผม ได้ครับได้ครับผม อยู่บ่อยู่ครับผม เริ่มปีแน่แล้วครับแต่ก็ไปได้ครับผม เคลื่อนตัวได้ทีละน้อยครับผม ครับเริ่มรวมแล้วครับได้ครับผม มาลุ้นซอยกันครับผม เริ่มอยู่แล้วครับเครื่องครับผมนี่ทำแมนตะโลนี่อยู่แล้วครับผม อยู่ครับผม นะครับห้อยไอ้มันใสดินออกมาเป็นแผ่นเป็นแผ่นอยู่ครับ เอารถดึงเตี่ย ใส่รถดึงครับผมมารอบ
โอ้
ฮะ
โหข้าง
ขับหัวข้างครับผม โอ้ย เขาไอ้เครื่องถ่ายครับผมไอ้ กระโปรงมันครับผม ติดดินไปบลอดแล้วครับ รถดึงครับผม นี่รถกับป้อมดึงครับผมรถของเจ้าของให้ครับ พร้อมตลอดเวลาครับผม บ่ต้องเอายาวหรอกมั้งเอาสั้นๆก็ได้วะ
โลสองเด้อ โลสอง
รถไถใส่สโล2ครับผม แต่ว่ากระซากอันนี้คันนี้แห้งก็บ่ไหวครับผม นะครับดิน ของน้ำมันอยู่ครับผม เครื่องค่ายครับผมกระโปรงมันอยู่ครับ ไป นั่นล้อครับผม ขั้นล้อบ่ขนาดเลยปะเนี่ย นี่ครับมองเบิดมองนี่แล้วก็ ปลอดภัยแล้วครับผม ไปแล้วครับ ย่างไปเบิ่งน้ำจักหน่อยกันครับหม่องโค้งครับผม ไอ้หม่องนี้บ่ลากครับผม เพิ่นสิไปเองครับผม
เดินหน้าไปเรื่อยกว่ามันไม่ไหว
ตอนนี้เป็นล้อขนาดครับผมค่ารถไฟบ่ไหวครับผม คันสิไปอยู่ซอยก็ บ่พอสิกินย้อนครับผม ปล่อยให้เขาดิ้นเองดีกว่าครับผม ก็เป็นร่องแคบไปครับผม ก็คือสิไปรอดแล้วล่ะครับ เอาครับคลิปนี้ก็สุดท้ายนี่ก็ ขอจบเพียงแค่นี้แล้วครับผม ขอบคุณหลายๆครับผม สำหรับการติดตามรับชมครับผม ผู้ใดเมียนมาก็ติดตอบทุกเมียนแล้วครับผม ขอจบเพียงแค่นี้แล้วครับผมสวัสดีครับโชว์วิถีครับผมพบพ้อกันใหม่นะครับ